อะไรอะไร
ยู
บิงซู ไหนโอ้
เรา
โหเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
สองคนแม่ไม่เกี่ยว
อะไรอ่ะโบกินอะไรอ่ะ
บิงซูยักษ์
บิงซูยักษ์เลยเหรอ
นี่
อืม อร่อยไหมบู
อ้าวยังไม่ได้ชิมเลย
อ่ะอ่ะเหรอเหรออันไหนเนี่ยชูอืม
อร่อย
ฟินไหม
อร่อยลองกินสตรอเบอรี่
อืมอืม ซอสใส่แล้ว
ใส่นิดเดียวพอเดี๋ยวมันเละ
อืมอะไรอ่ะจอมใส่อะไรครับ
ช็อกโกแลต
น้องจอมใส่อะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอ้
ตักสตรอเบอรี่เลย
อืม อำเลยอ้าว
ไม่ได้เลย
เป็นไงครับเป็นไง
แม่อดไม่ไหว
อร่อยไหม
จอมได้เอามา
อืมหูเละแล้วครับ ไหน
เย็นฉ่ำๆกลับไปไม่สบายแน่นอน
อืม อืม อ่า
นี่
อ่าอื
นี่สตรอเบอรี่
ม อร่อยไหม
จะหยดแล้ว
อืม พี่บัวอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
อืม อืม
ฉ่ำมาก
ฉ่ำเหรอ
ช็อกโกแลตหายไปไหนแล้ว
อืม อืม
ฝันจอมเละแล้วอ่ะ
อืม
มาเริ่มเลย
อืม อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
บิงซู
อุ้ยดูดิ ใส่แล้ว ใส่อะไรลงไปอ่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อืม
ปะ
อืม อืม
น้องเน่นเค็มจ้าไม่ครับเลย
อ่า วายใส่อะไรลงไปน่ะดำจังเลย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ว้าว
มาก
อืม บอกเพื่อนนี้
อร่อย
อืม
อืม
มากินทุกวันไหนอะ เรามากินทุกวันวันอะไร
อาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์หยุดเรียนแล้วก็มากินเหรอ อืม
ถ้าหยุดเรียนก็ไม่ต้องมากิน อ่ะ
อืม
หยุดเรียนแล้วไม่มากินได้ไง
เหรอ อ๋อ อืมหืมหืม
อืม
อร่อยไหมครับ โดนไหม
เย็นช่ำๆ
อืม
อืม
<laughs>
อืม
โอเคไหม
ฉ่ำมากอร่อย เอาอีนี่มาแย่งช็อกโกแลตอีก
อ่า
เอาหวาน หวานจะตายกว่านี้อีกกัน
สตรอเบอรี่หวานมาก
มันมันมันมีรสชาติเป็นยังไงอะบอกเพื่อนๆหน่อยดิ
หวาน
หวานแล้วยังไง
ช็อกโกแลตมาขมหน่อย
ช็อกโกแลตขมๆหน่อยสตรอเบอรี่อะ
สตรอเบอรี่หวานมาก
อ้าว
ช็อกโกแลตอร่อยกว่าหวานหวานอีก
อ๋อใครชอบกินช็อกโกแลต
นี่ นี่สตรอเบอรี่จ้า
ชอบสตรอเบอรี่
อื ม อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
เอาบอกบอกเพื่อนนะอยู่ที่ไหนอยู่ร้านอะไร
นี่นี่ อยู่ร้านวังฟินตอนนี้ป้ายโดน
ไหนไหนเอามาป้ายมาดูหน่อยวังฟินไหน วังฟินอยู่ที่ไหนวังฟินอะอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดแพร่อำเภอบางชิ้น
อ๋ออำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่มาเที่ยวกันนะวันเนี้ย
ไม่ใช่มันเที่ยวเล่น
อืม
นี่นี่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ
ไหนอ้าว
อืมหวานมาก
อื ม อืมอืมอืม อืม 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 อร่อยไหมจอม
ไม่ใช่
อืม
ใช่แต่งอ่ะ
เหมือนแป้งเลยอ่ะ
งาบอืม
เมื่อกี้จากผงผงใช่ไหมทุกคนตอนนี้เรา แป้ง แบนแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีหมดแน่
โอเค บอกเพื่อนๆดิ เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าพาไปกินอย่างอื่นต่อ
โอเค เดี๋ยววันหน้าพาไปกินอย่างอื่นต่อ
วันนี้
อันนี้กินมังฟิน
ฝากอะไรไหม
ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์
กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ย่า บ๊ายบายบ๊ายบายดิ อ๋อ <laughs> กดติดตามให้ด้วยบ๊ายบาย